ครับ สวัสดีครับ ผมชนวัฒน์ศิริ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวโพ นะครับ วันนี้ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหัวโพนะครับ ก็จะมานำเสนอในเรื่องของการกำจัดขยะ ซึ่งเป็นนโยบาย ของรัฐบาลของกระทรวงมหาดไทย และกรมส่งเสริม ปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ซึ่งได้รับนโยบายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนะครับ ในเรื่องของจังหวัดสะอาดเมืองบ้านเมืองสะอาด หมู่บ้านสะอาดนะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโพนะครับ ก็ได้รับนโยบายมาแล้วก็ได้ดำเนินการ ตอนเริ่มต้นนะครับขอกล่าวเกริ่นๆก่อนนะครับ พื้นที่ของอบต.หนองโพเองนะครับ มี 2 ตำบลนะครับ ทั้ง 13 หมู่บ้านด้วยกันนะครับ มีประชากรประมาณ 2,700 คนนะครับ ก็มีขยะมากพอสมควรนะครับ แต่ละเดือนจะมีขยะที่สะสมที่ต้องนำไป ส่งนะครับที่ TPI นะครับประมาณ 30 ตันต่อ 1 เดือนนะครับ ก็ถือว่าในชุมชนเล็กๆ ก็มีขยะมากพอสมควรนะครับ 2 ตำบลนะครับ พร้อมกับในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการกำจัดขยะนะครับ ซึ่งได้รับนโยบายมาแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เลยมาคิดกันว่าจะดำเนินการอย่างไรตั้งแต่ในเรื่องของการคัดแยกขยะนะครับ จะทำยังไงให้ขยะได้ลดน้อยลง ขยะต้นทางน้อยลงนะครับ ลดตั้งแต่ต้นทางนะครับ เพื่อขยะที่ปลายทางจะได้น้อยลงด้วยนะครับ ก็เลยมีความคิดว่าในเรื่องของการคัดแยกขยะ ในเรื่องของการกำจัดขยะนะครับ พร้อมขยะอินทรีย์นะครับ ขยะทั่วไปนะครับ ว่าจะทำอย่างไรนะครับ ว่าจะทำอย่างไรให้มันลดน้อยลงนะครับ ซึ่งนโยบายของท่านผู้ว่าการจังหวัดสระบุรีนะครับ ในเรื่องของการกำจัดขยะ เปียกหรือขยะอินทรีย์นะครับ ก็มีในเรื่องของการนำขยะอินทรีย์ไป กลบฝังนะครับ หรือขุดหลุมนะครับ หรือให้เป็นเกี่ยวกับอาหารสัตว์นะครับ หรือทำเป็นปุ๋ยนะครับ ก็ ทุกครัวเรือนก็ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ แต่ว่าขยะก็ยังมีอยู่นะครับ ขยะก็ยังมีอยู่ ก็เลยมีนโยบายว่า ต่อว่าเราจะมีการประกวดหมู่บ้านดีไหม แต่ละหมู่บ้านมีการส่งประกวดดีไหมนะครับ แล้วก็ออกลงสุ่มพื้นที่ลงตรวจพื้นที่นะครับ ก็ได้ทำในเรื่องของการคัดแยกขยะ นะครับ จะมีขยะอินทรีย์ ขยะเปียกนะครับ ขยะ มีพิษนะครับ แล้วขยะทั่วไปทุกครัวเรือนให้ดำเนินการนะครับ พร้อมกับมีการประกวดนะครับ แต่ถ้ามีการประกวดแล้วลงพื้นที่ในการประชุมประชาคมก็ ให้ความรู้ประชาสัมพันธ์แล้วนะครับ แต่ขยะก็ลดลงบางส่วนนะครับ ก็ยังไม่ ลดตามที่ความต้องการที่จะให้น้อยลงได้นะครับ ก็เลย ทำในเรื่องของการธนาคารขยะเป็น ชิ้นต่อไปงานต่อไปที่จะ เป็นผลงานให้กับทางอบต.นะครับซึ่ง ในเรื่องของการทำขยะ ตามธนาคารขยะนะครับก็พี่น้องประชาชนนะครับในช่วงแรกๆก็อาจจะต้อง ฝืนธรรมชาตินิดนึงเพราะว่าพี่น้องผมเป็นชนบทนะครับเป็นพี่น้องจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นชนบทนะครับการกำจัดขยะหรือการที่จะคัดแยกขยะหรือเอาขยะมาขายเนี่ยเขามองเป็นเรื่องยากนะครับเรื่องยาก การเริ่มต้นนะครับผมก็เลยต้องมีการประชุมทุกหมู่บ้านให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนเรานะครับว่าในการทำในเรื่องของการคัดแยกขยะหรือการ ตั้งธนาคารขยะเนี่ยมันดีอย่างไรนะครับทำแล้วได้ประโยชน์อะไรนะครับแล้วเขาจะได้รับอะไร นะครับเริ่มต้นก็จะมีกระแสที่ ยังไม่ค่อยยอมรับนะครับกว่าจะดำเนินการได้ตอนนี้เราทำตั้งธนาคารกองทุนขยะนะครับมาทั้งหมด รู้สึกกับ13 เดือนแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่เดือนกันยา นะครับกันยาปี62นะครับจนปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ประมาณ13 เดือนนะครับ ในเรื่องของการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับว่า เราเอาขยะเพื่อสร้างรายได้กับชุมชนนะครับจะทำอย่างไรเพื่อให้ขยะนั้นเป็นเงินนะครับให้สร้างให้มีรายได้ให้กับชุมชนให้ครอบครัวเราได้นะครับจะเป็นในเรื่องของ การคัดแยกขยะเพื่อนำขยะไปขายนะครับตามนโยบายที่ทางรัฐบาลได้ให้ไว้ในเรื่องของ 3RS นะครับก็คือใช้น้อยใช้ซ้ำแล้วกลับมาใช้ใหม่เนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไรนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องบ้านชุมชนเราเนี่ยนะครับชนบทเราเนี่ยจะมองข้ามนะครับมองแล้วไม่เห็นขยะไม่มีคุณค่า นะครับเพราะว่าจะนำขยะไปขายเนี่ยมันได้ราคาถูกแล้วขยะต้องจำนวนมากๆก็เอาไปขายก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับจนตัวผมเองนะครับก็ได้มีพูดคุยถึงความประโยชน์และความสำคัญว่าเราทำเพื่ออะไรนะครับเราทำไปแล้วได้อะไรนะครับก็เลยตั้งธนาคารกองทุนขยะขึ้นนะครับโดย เริ่มต้นนะครับเรามีสมาชิกที่สมัครนะครับ166 ครัวเรือน นะครับ166 ครัวเรือนทั้งหมดหมู่บ้านของเรานะครับจาก ที่สำรวจก็ประมาณ600 กว่าครัวเรือนนะครับแต่ว่า เริ่มต้นเราถือว่าก็ประสบความสำเร็จไปอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ทุกวันนี้ทาง หมู่บ้านเราก็มีการสมัคร เป็นสมาชิกเพิ่มนะครับเพิ่มเรื่อยๆนะครับเพิ่มมาเรื่อยๆเพราะว่า พี่น้องอาจจะเห็นความสำคัญนะครับในการดำเนินการนะครับในการดำเนินการของเราก็คือว่า ทุกครัวเรือนนะครับที่จะสมัครเป็นสมาชิกธนาคารกองทุนขยะเราจะสมัครในครัวเรือนหนึ่งคือไม่เกิน10คน นะครับต่อ1ครัวเรือนนะครับถ้าเกิน10คนเนี่ยนะครับเราก็ต้อง ให้คนที่เสียชีวิตเราจะได้มาเพิ่มใหม่นะครับค่อยสมัครมาใหม่แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาตำบลหนองสีดาและตำบลหนองโพผมนะครับในเขตรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองโพนะครับแต่ละครัวเรือนเนี่ยจะไม่เกิน10คนนะครับต่อ1ครัวเรือนนะครับไม่เกิน10คนนะครับแล้วถามว่าพอมาสมัครแล้วเนี่ยนะครับจะต้องทำอย่างไร นะครับพอสมัครแล้วนะครับทุกคนนะครับก็ต้องนำขยะมาขายตามที่เรากำหนดไว้ก็คือ1เดือนเดือนละ1ครั้งนะครับเดือนละ1ครั้งในการรับซื้อขยะนะครับในการมาส่งขายให้กับอบต.เรามีระเบียบอยู่ว่า ภายใน3เดือนนะครับภายใน3เดือนถ้าท่านเอาขยะมาขายให้อบต.ได้ถึง300บาท ก็จะเกิดสิทธิ์ได้เป็นสมาชิกธนาคารกองทุนขยะ นะครับ3เดือนนะครับแต่ถ้า3เดือนแล้วเนี่ยนะครับบางบ้านอาจจะไม่ขยะไม่เยอะนะครับคืออาจจะมีขยะน้อย ถ้ามีตังค์เราถือว่า3เดือนแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ได้อยากเป็นสมาชิกขาดเหลือเท่าไหร่เราก็จะเอาเงินเนี่ยมาสมทบให้ได้300นะครับในส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วเราไม่มีความจุดประสงค์ที่ไม่อยากให้เอาเงินมาเราอยากเป็นขยะแต่ในเมื่อบางทีหมู่บ้านเขามีความต้องการอยากจะเป็นสมาชิกนะครับเขาก็เอาเงินมาเพิ่มให้ได้300นะครับแต่ว่าต้องเอาขยะมาส่งก่อนนะครับอีกส่วนหนึ่งถ้าไม่ได้300เนี่ยนะครับไม่มีเงินเนี่ยเราก็ให้ส่งไปเรื่อยๆได้300เมื่อไหร่ก็ได้เป็นสมาชิกเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของรายได้น้อยนะครับขยะก็น้อยด้วยแต่ก็อยากเป็นสมาชิกก็ให้ส่งไปเรื่อยๆนะครับได้3เดือนเมื่อได้300เมื่อไหร่นะครับแต่ต้อง3เดือนนะครับถึงจะได้เป็นสมาชิกนะครับทีนี้ได้เป็นสมาชิกแล้วเนี่ยเราจะได้รับอะไรบ้างนะครับก็ในเรื่องของการเสียชีวิตนะครับครัวเรือนใดที่มีเสียชีวิตเราจะมีค่าปลงศพให้ โดยเก็บจากครัวเรือนหักจาก ค่าที่ขยะนะครับ คนละครัวเรือนละ30บาท นะครับครัวเรือนละ30บาทนะครับเสียชีวิตถ้า100ครัวเรือนนะครับถ้าสมัคร100ครัวเรือนครัวเรือนละ30บาทก็ได้ประมาณ 3,000 บาทต่อกับ1ผู้ที่เสียชีวิตในครอบครัวนั้น นะครับแต่ครอบครัวทั้งหมดเราถือยึดว่าเรายึดเป็นครอบครัวนะครับเราไม่ได้ยึดเป็นรายบุคคลนะครับเราถือว่าเก็บเป็นครอบครัวครอบครัวละ30บาทจะมีกี่คนก็เก็บแค่30บาทถ้าเขามีการเสียชีวิตนะครับอันนี้คือผลที่จะได้รับผลประโยชน์ที่ได้รับของครัวเรือนของแต่ละชุมชนหรือแต่หมู่บ้านนะครับในส่วนหนึ่งเงินส่วนหนึ่งนะครับก็จะไปดูแลในเรื่องของ การดูแลของการศึกษา นะครับนักเรียนผู้ยากจนนะครับในส่วนหนึ่งที่จะเป็นกองทุนตรงนี้ด้วยนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะไปในเรื่องของการ รับผู้ที่เอาขยะมีพิษนะครับมาให้มาแลกอาจจะเป็น ของเล็กน้อยอาจจะเป็นไข่นะครับมาแลกนะครับสำหรับ ขยะ มีพิษนะครับอย่าเป็นพิษจะเป็นหลอดไฟถ่านไฟฉายอะไรเนี่ยนะครับหรือโทรศัพท์นะครับเราก็จะมีการเอาเงินส่วนนี้นะครับไปแลกกับคนที่เอามาให้นะครับเพื่อกระตุ้นหรือรณรงค์นะครับให้กับชุมชนเราได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการกำจัดขยะด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการกำจัดขยะทุกวันนี้ทางอบต.เองก็จะมีการประกวดกันทุกเดือนทุกปีนะครับทุกปี เราประกวดกันได้มา3ปีละนะครับตอนแรกก็อาจจะเป็นในเรื่องของกระตุ้นหน่อยนะครับเพื่ออาจจะมองว่าเรามีรางวัลให้นะครับเพื่อจูงใจเพื่อให้มีทุกคนในชุมชนได้มีส่วนร่วมนะครับก็เลยมี มีการประกวดหมู่บ้านสะอาดด้วยจะเป็นในเรื่องเราจะพิจารณาในเรื่องของการหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือต้องเป็นสมาชิกธนาคารกองทุนขยะเรามีคะแนนให้นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของการคัดแยกขยะการกำจัดขยะนะครับแล้วก็มีสถานที่ในเรื่องของการ อบรมเผยแพร่นะครับเกี่ยวกับขยะด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะครับเราเน้นว่า ทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนอยากให้มีแผน นะครับอยากให้มีแผนในเรื่องของการ กำจัดขยะนะครับว่าเดือนหนึ่งจะต้องมีทำอะไรบ้างนะครับมีการออกตรวจไหมมีการติดตามไหมนะครับไอ้ตรงเนี้ยเราถือว่าเป็นความสำคัญที่จะอยากให้ชาวบ้านทุกชุมชนได้ดำเนินการนะครับพร้อมได้รับความ ร่วมมือนะครับทางอบต.หนองโพเองได้รับความร่วมมือจากท่านอาจจะเป็นกำนันหรือผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์เนี่ยนะครับพร้อมกับสมาชิกทุกครัวเรือนนะครับทุกหมู่บ้านเนี่ยให้ความร่วมมือนะครับแต่ในเรื่องของปัญหาเนี่ยก็มีนะครับปัญหาในเรื่องของการดำเนินการเนี่ยในการของ ตั้งธนาคารขยะเนี่ยมีนะครับเริ่มต้นก็เป็นในเรื่องของการอาจจะ ความไม่เข้าใจของชุมชนการร่วมมืออาจจะ ยากนิดหนึ่งนะครับแต่เราก็ ให้ความรู้ นะครับกับชุมชนนะครับส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็จะมองว่าขยะเนี่ยมันถูกนะครับ เอามาขายเนี่ยมันถูกมันได้น้อยนะครับในส่วนหนึ่งในส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมองว่าการที่จะเอาขยะมาขายอบต.เนี่ยในเรื่องของการขนส่งในการเอามาให้อบต.เนี่ยมันยากเพราะว่าบางครัวเรือนเนี่ยไม่มีรถบ้างนะครับก็เป็นปัญหาของอบต.แต่อบต.ก็ดำเนินการแก้ไขในส่วนเนี้ยนะครับตอนนี้ก็สามารถดำเนินการกันได้ แก้ปัญหาไปได้นะครับด้วยดีนะครับก็คิดว่า เราก็คงจะปรับปรุงทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆมีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะว่านโยบายหรือระเบียบที่เราตั้งไว้นะครับว่า ในเรื่องของการดูแลหรือการส่งเนี่ยนะครับว่าระเบียบเรามีไว้ว่า3เดือนได้เป็นสมาชิกแล้วต้องส่งขยะทุกเดือนนะครับต้องนำขยะมาส่งทุกเดือนถ้าขาดส่ง3เดือนก็ถือว่าขาดเป็นสมาชิก นะครับแต่ก็ยังมีปัญหาแหละแบบว่าชุมชนบางชุมชนขยะน้อยจะต้องขอยืดหยุ่นกันบ้างไหมนะครับเราก็มีข้อตกลงแล้วก็ปรับในเรื่องของระเบียบกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทบ้านเรานะครับเพราะว่าบ้านชุมชนอย่างหนองสีดาและหนองโพเนี่ย เป็นชุมชนชนบทเนี่ยเรื่องขยะเนี่ยบางขยะบางประเภทเนี่ยเขาสามารถกำจัดเองได้ นะครับเพราะว่ามันสามารถเอาไปทิ้งไปกบตรงไหนก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นชุมชนชนบทไม่เหมือนชุมชนเมืองไม่สามารถเอาไปทิ้งไปกบไปฝังได้นะครับก็ทุกวันนี้เรื่องของการเก็บขยะที่เรานำไปส่งนะครับที่ TPI เนี่ยรับส่งเก็บบริการกับพี่น้องนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ย30 ตัน นะครับแต่เดี๋ยวนี้นะครับก็ลดเหลือประมาณ20 ตัน นะครับประมาณ20 ตันก็ยังไม่ถึงกับที่พึงพอใจนะครับเราก็จะดำเนินการในเรื่องของการรณรงค์กันต่อนะครับซึ่งให้กับทุกท่านนะครับพี่น้องทุกคนได้ เห็นความสำคัญนะครับในการดำเนินการนะครับก็คิดว่า คงจะดำเนินการ ไม่หยุดแค่นี้นะครับเพราะว่าการทำงานอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะครับเราก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับซึ่งได้รับความร่วมมือนะครับจะเป็นผู้นำหลายๆท่านพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ของอบต.หนองโพเราเนี่ยนะครับน่ารักทุกคนเลยเพราะว่า ดำเนินการมา13เดือนแล้วนะครับ13เดือนแล้วเนี่ย ถามว่า ใครอยากจะทำไหมเพราะว่าเรื่องขยะเนี่ยมันทำแล้วทำลำบากนะครับทำลำบากต้อง ได้รับความร่วมมือได้ความร่วมมือจากเจ้าที่จริงๆนะครับถึงจะดำเนินการได้เพราะว่า เดือนหนึ่งเราเก็บครั้งหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเจ้าที่ต้องมา รับแลกขยะนะครับมาชั่งขยะมาทานบันทึกนะครับเราทำเป็นรูปแบบธนาคารนะครับเป็น มีเอกสารนะครับมีสมุดนะครับที่ สามารถตรวจสอบได้นะครับทั้ง เวลาวันหนึ่งเสาร์เดือนหนึ่งเนี่ยมาส่งขยะเนี่ยเราก็จะมี สมุดนะครับเขาจะซื้อสมุดมาด้วยนะครับมาชั่งเสร็จแล้วเขาก็จะลงในสมุดไป นะครับแต่ทีนี้พอลงในสมุดนะครับถ้าครบ300นะครับถ้าครบ300บาทเนี่ยเกินจากตรงนั้นนะครับถ้า สมาชิกอยากจะได้เอาเงินสดคืนนะครับเกิน300เนี่ยเราจะไม่เก็บหรือท่านจะไม่เอาคืนเนี่ยก็เอาไว้ ฝากไว้กับธนาคารแต่ถ้าจะเอาคืนเนี่ย ก็จะเบิกคืนให้นะครับในเดือนต่อๆไปนะครับเราจะเก็บไว้แค่300บาทนะครับเกินจาก300บาทถ้าท่านจะเอาคืนจะเอาไปใช้เพราะว่าบางทีบางครอบครัวเนี่ยของผมเป็นชุมชนที่มีรายได้ น้อยถึงปานกลางนะครับไม่ถือว่าได้ดีนะครับก็จะมี คนจนนะคนยากจนเนี่ยเยอะพอสมควรเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับเยอะก็อาจจะเป็นส่วนเนี้ยเพิ่มกับรายได้ให้ชุมชนด้วยจะเป็นในเรื่องของ เดือนหนึ่งเขาอาจจะขายได้ 200-300 บาทนะครับหลายๆเดือนก็คงจะหลายๆบาทเหมือนกันก็ถือว่าเป็นในการช่วยเหลือครอบครัวเขาเหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งในเรื่องของเสียชีวิตเนี่ยครอบครัวจนยากจนเนี่ยอย่างน้อย 3-4 พันหรือ 5,000 เนี่ยผมว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าในครัวเรือนบางทีก็จะมีเงินฌาปนกิจศพเงินรายได้อื่นๆเนี่ยในชุมชนเนี่ยเขาก็มีนะครับตรงนี้ไปช่วยในอีกส่วนหนึ่งไปช่วยเสริมส่วนหนึ่งเพื่อ ไม่ให้เขาเดือดร้อนนะครับในการจัดงานศพแต่ละครั้งนะครับก็คิดว่า น่าจะเป็นประโยชน์ด้วยนะครับแล้วในเรื่องของการดำเนินการนะครับว่า แต่ละเดือนนะครับเวลาเสียชีวิตเนี่ย เราก็จะเอาเงินไปมอบให้ในวันที่ ฌาปนกิจศพนะครับหรือเผาศพเนี่ยนะครับวันนั้นเราก็จะมีเงินกองทุนเนี่ยไปมอบให้ในวันนั้นเลยนะครับถามว่าตอนนี้ประชาชนส่วนใหญ่นะครับ เห็นด้วยไหมนะครับตอนนี้ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะครับแต่ก็ยังมีส่วนน้อยนะครับก็มีส่วนน้อยแต่เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนแล้วเนี่ย จะมากนะครับจะมากแต่ความร่วมมือจะน้อยนะครับเพราะว่าเขายังไม่เห็นความสำคัญนะครับก็คิดว่า น่าจะ ประสบความสำเร็จไปอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังคงต้องดำเนินการกันต่อไปนะครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำก่อนนะครับที่เราดำเนินการกันมานะครับสำคัญก็คือพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของตั้งธนาคารกองทุนขยะนะครับเพื่อ ส่วนหนึ่งก็คือสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับได้รับผลประโยชน์กับชุมชนด้วยนะครับส่วนนี้ก็คงต้องขอขอบคุณนะครับถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากชุมชนแล้วเนี่ยการทำงานก็จะลำบากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องเดินกันต่อเพื่อให้ชุมชนเรานะครับ ได้ มีรายได้นะครับแล้วก็เป็นชุมชนที่ปลอดจากขยะจริงๆนะครับจะได้เป็นชุมชนที่ เป็นตัวอย่างนะครับแล้วส่วนหนึ่งจริงๆแล้วในส่วนของธนาคารกองทุนขยะเองเราก็อยากจะมีในเรื่องของการส่งประกวดเช่นกันนะครับเพราะว่าเราทำอะไรเราก็ต้องมีจุดมุ่งหมายนะครับทำอย่างไรที่จะให้ชุมชนเราสะอาดนะครับเราก็ต้องมีการประกวดแล้วก็มีการส่งประกวดด้วยนะครับก็คิดไว้เหมือนกันว่าทางอบต.หนองโพก็คิดว่าจะอยากจะทำตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ